เพื่อนๆบ้านเขานี่จะขายส้มตำนะเพื่อนๆนะ มาดูเขาทำแปลงผักเนี่ย ให้มาดูตรงส่วนนี้ ถั่วฝักยาวเพื่อนๆนี่ค้างไผ่นะ ใช้ไม้ไผ่ทำค้างเอานะ ของเดิมเขาอยู่แล้วแหละนี่เขาโละรุ่นเก่ามาก่อนแล้วโละไอ้เถาวัลย์เก่าๆมาแล้วก็รื้อใหม่แล้วปรับปรุงที่มาถางหญ้าใหม่ไหม นี่ เป็นถั่วฝักยาว เห็นไหมกำลังเลื้อยเลยไหมกำลังเลื้อยงามเลยถั่วฝักยาวเนี่ยนะ ดูนี่เพื่อนๆนะ พามาดูสวนนั่นแหละนะ วิธีการพึ่งตัวเองผักปลอดสารนั่นเพื่อนๆนะนี่นะนี่เห็นไหม ทำค้างปลูกผักก็จะเป็นทรงแบบสามเหลี่ยมใช่ไหม ทรงสี่เหลี่ยมก็มีใช่ไหมเนี่ยนะนี่ หมุกมะละกอเลาะๆไปพื้นที่เขาจำกัดนะ เขาก็ปลูกตามพื้นที่เขานั่นแหละนะนี่เห็นไหม นี่ เริ่มทยอยเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะ พยายามปลูก ริมข้างในเนี่ยมันเป็นตีนท่าเพื่อนๆนะมันจะเป็นน้ำแบบน้ำแม่น้ำปิงอะไรพวกเนี้ย น้ำจะเวลาน้ำขึ้นมันก็จะขึ้นแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยข้างล่างจะเป็นกอไผ่ข้างในมันมีไผ่นะ ข้างในมีไผ่หน่อมงหน่อไม้ขึ้นช่วงนี้ขึ้นเยอะมาก เห็นไหมเพื่อน ทำผักนี่เขาก็ทำกินทำขายนะเพื่อนนะเพราะว่าเขา ถั่วฝักยาวเขาเนี่ยปลูกถั่วฝักยาวเพราะอะไรป่ะเขาปลูก เขาไม่ใช่เขาขายส้มตำอยู่แล้วไงหน้าบ้านเขาขายส้มตำอยู่แล้ว แล้วคนข้างนอกเขามาซื้อกินนะตำทะเลตำอะไรสารพัดแต่ส้มตำน่ะขายได้ดีขายได้ดี วันนี้ก็อากาศก็ครึ้มอีกแล้วนะเพื่อนนะ เนี่ยมาเลาะถ่ายให้เพื่อนได้ชมกันนะเพื่อนนะ โอเคเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ